สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณนะคะ กับ 3 Oracle Card นะคะ ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูซิว่า ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณ สามเหรียญนะคะ เขาคนนี้เป็นนักวิศวกรนะคะ นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าเป็นระดับผู้นำ เป็นคนศิลปะ มีศิลปินนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ นิ่งใจเย็น มองอะไรละเอียดละเมียดละไมนะคะ เข้าใจดีเทลทุกสิ่งทุกอย่างเลย มองอะไรได้เด็ดขาดได้ดี ได้ออก ได้ละเอียดจริงๆนะคะ มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีการวางแผนในอนาคตนะคะ เป็นคนที่วางแผนที่1 แผนที่2เป็นคนที่มีระเบียบในการใช้ชีวิต ระเบียบที่จะรู้จักทำอะไรก่อน อะไรหลัง อะไรควรไม่ควรนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ มีความคิดที่ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ ชอบสัตว์นะคะ หรือว่าเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ The World นะคะ เป็นคนทางไกลต่างชาติได้ เป็นคนที่คุณกับเขารู้จักกันในโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ รักธรรมชาติ คนนี้ชอบเดินทางนะคะ ชอบทะเลนะคะ อะไรแบบนี้ ชอบอยู่กับทะเลหรือเปล่า ชอบน้ำ แปดดาบ เป็นคนที่แบบบางทียึดติดยึดมั่นบางอย่างเกินไปนะคะ ยึดติดยึดมั่นบางอย่างเกินไปนะคะ หรือคุณกับเขาคนนี้เจอกันแล้วมีอุปสรรคในความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะคะ เขาเป็นคนหนักแน่นนะคะ ถ้าจะทำก็คือต้องทำให้ได้ คือวางแผนแล้วก็ทำให้ได้แล้วก็ไปต่อนะคะ เป็นคนจริงจังแล้วก็หนักแน่นนะคะ บางทีบางครั้ง เอาความ คือบางครั้งก็เหมือนไม่สามารถที่จะแบบเปลี่ยนความคิดของเขาได้เลย ด้วยความที่เขามีความเชื่อมั่น แล้วก็เป็นคนที่วางแผนครอบคลุมรอบคอบดีมากๆนะคะ ธาตุดินนะคะ ตัวตนของคุณเป็นราชินีเหรียญนะคะ 7 ดาบ ตัวตนของคุณสวย มีเสน่ห์ มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งอย่างนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง หนักแน่น แล้วก็มีความมั่นคง คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับคุณกับเขามีพลังงานที่เหมือนกัน อาจจะรักธรรมชาติ ชอบธรรมชาติ เหมือนกัน นิ่งใจเย็นเหมือนกัน และคุณเป็นคนที่แบบวัตถุนิยมด้วย คุณเป็นคนที่ รักคือรัก ใช่คือใช่ รักยาก ถ้ารักเดียวก็ ถ้ารักก็คือรักเดียวใจเดียวนะคะ มีความหนักแน่นแข็งแกร่งในตัวตนของตัวเอง มีความอีโก้ มีความดื้อเงียบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาดูมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ เหมือนกับว่าเขาดูมีเล่ห์เหลี่ยม เขาดูมี เกม เขาเรียกว่า แกมโกงนะคะ ฉลาดแกมโกงเบาๆหรืออะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะคุยกับใคร เขาจะรู้ว่าจะต้องคุยกับคนนี้ยังไง รู้ว่าจะเข้าหาคนนี้ยังไงอะไรแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่มีกลยุทธ์ในการพูดการจาในการวางแผนในการเข้าหาคนลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ฉลาดแกมโกงอะไรประมาณนี้นะคะ ที่จะเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณนะ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยาก เขาถึงจะต้องแบบมีความ มีกลวิธีที่จะชนะหัวใจของคุณบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ หนึ่งถ้วย คนที่มีประเด็นกับคุณด้วยแหละนะคะ หนึ่งถ้วยคือการขอโทษ ความคิดถึง การส่อง การรอคอยนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเขามีความคิดถึงคุณ อยากเดินทางมาพบเจอ อยากเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่มันคลุมเครือหรือว่าอุปสรรคมัน ให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานคนกองที่1 ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ ภาพที่2ของเรานะคะ เรามาดูซิว่า ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจ คุยกับคุณนะคะ พลังงานคนกองที่2ค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณคะ ว้าว 5 เหรียญค่ะ แล้วก็ The Lovers เข้ามาแน่นอนค่ะ เพราะเขารอคอยคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ประเทศหนาวเหน็บนะคะ หรือว่าคุณกับเขา มีความลงตัวกันมากๆเลย เห็นไหมคะ The Lovers ความเป็นคนที่มีเคมีที่เข้ากัน ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ รู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจ มีความผูกพันซึ่งกันและกัน คุณกับเขาเคยเจอกันแล้ว เคยเดทกันแล้วแหละนะคะ แล้วก็มีการห่างการนิ่ง หรือว่าการดูๆมองๆส่องๆกันอยู่ เขายังคงตาม ยังคงส่องคุณอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะเจอกันในช่องทางไหน รู้สึกว่าคุณกับเขามันมีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษเหลือเกินนะคะ เหมือนกับไม่เคยได้รู้สึกแบบนี้กับใคร หรือว่า เขาไม่เหมือนใครไม่สามารถตัดเขาได้ ไม่สามารถเอาเขาออกจากความคิดหรือความรู้สึกได้นะคะ คนคนนี้เป็นเหมือนพรหมลิขิตนะคะ หรือคุณกับเขา หรือคุณมีใครเข้ามา ให้เลือก2คนนะคะ หรือเปล่านะคะ คุณอาจจะต้อง ตัดสินใจ นะคะ เลือกหรือว่าคุย กันตกลง ในเรื่องของความสัมพันธ์กันนะคะ Judgment การเปิดใจ การตกลงในความสัมพันธ์ ว่าคุณจะเปิดใจคุยกับใคร แล้วก็จะเดินหน้ากับใครนะคะ เด็กถือถ้วย Justice ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าก็จะมีความอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย แต่งตัวทันสมัยชอบศิลปะ อารมณ์ศิลปะศิลปินนะคะ อาจจะชอบวาดรูป ชอบเพ้นท์นะคะ หรือชอบธรรมชาติ รักเสียงเพลง อะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนมีวาทศิลป์ เป็นคนแบบอารมณ์ศิลปินเนิร์ดๆนะคะ อาร์ตติดๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ดูเป็นคนที่มีอะไรเหมือนกับคุณ แต่มีบางอย่างที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ และคุณอาจจะมีคนที่เข้ามา2คน หรือว่าไล่เลี่ยกัน2คนก็ได้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า คุณจะต้องได้รับการเปิดใจคุย และได้รับการพูดความจริงระหว่างคนทั้ง2คน หรือ3คนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าความสัมพันธ์จะไปต่อได้หรือไม่ได้ เพราะคุณจะต้องเลือกและเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ เขารอให้คุณตัดสินใจอยู่ เขารอให้คุณพูดบางสิ่งบางอย่างออกไป การเปิดใจคุยว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ หรือเป็นคนที่เป็นประเด็นกันกับคุณ เป็นประเด็นกันที่ทะเลาะกันที่มีความขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ เข้ามารอคอยจังหวะโอกาสเข้ามาที่จะได้ปรับความเข้าใจพูดคุยประนีประนอมเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ให้ความสัมพันธ์มันสามารถเดินหน้าไปต่อได้ เพราะเขารู้สึกเขาก็ไม่อยากจบ เพราะเขามีความรู้สึกคิดถึงรักผูกพันกับคุณนะคะ ก็เลยรอคอยจังหวะการตามๆส่องๆมองๆอยากกลับมาเปิดใจนะคะ เปิดใจรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างหาโอกาสเข้ามาประนอมความสัมพันธ์พูดคุยกับคุณนั่นเอง นะคะ คนกล่องที่2นะ มีความแตกต่าง มีความทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าไปต่อได้หรือเปล่านะคะ เขาเคารพการตัดสินใจของคุณอย่างแน่นอนเลย เพราะเราเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจสุดท้ายแล้ว วันเวลาจะนำพาให้คนทั้งสองคนได้คุยกันได้เคลียร์กัน ถ้าสิ่งนั้นมันยังคงติดอยู่กับคนทั้งสองคนนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ ภาพที่3นะคะของเรา topic วันนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจ คุย กับคุณนะคะ คนกองที่3เรามาดูซิ ใครกำลังจะเข้ามา เปิดใจ คุยกับคุณคะ คุณกองที่3ธาตุลมค่ะ ตัวตนของคุณเป็นราชินีดาบนะคะ คุณเป็นคนที่ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะ รัก แต่งตัวเก่งนะคะ ชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้านะคะ เรียบหรู ชอบเป็นคนที่แบบชิลๆอะนะคะ เก่งฉลาดมีความสามารถ มีความเป็นผู้นำ ชอบอิสระ รักอิสระนะคะ ก็คือตัดคือตัดอะ จบคือจบไปเลยนะคะ ไม่ได้คิดอะไรในอดีตที่ผ่านมา แล้วไม่คนเหมือนกับว่าถ้าโสดก็คือลุยกับความโสดนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาคุณก็รู้สึกว่ามีความอ่อนไหว ภายนอกอาจจะ มีความเป็นผู้นำแข็งกร้าว แต่ภายในจิตใจคุณเป็นอารมณ์ที่อ่อนหวาน แล้วก็อ่อนไหวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนคนนั้นเขาเป็นคนที่ ทำงานเก่ง ขยันนะคะ นิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ คุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่ มั่นคง ธาตุดินราชาเหรียญออกมาแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่มั่นคง หนักแน่น รักคือรัก ใช่คือใช่ ดูออกจะไม่หวือหวา แต่เขา เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ไม่ได้ให้ความหวังกับฝ่ายตรงข้าม เขาเป็นคนฐานะดีค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งเลยทีเดียว ร่ำรวยมีหน้าที่มีทรัพย์สิน มีอสังหาริมทรัพย์ นะคะ เขาเป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ รู้จักเก็บเงิน รู้จักใช้เงิน เป็นคนที่ประหยัดนะคะ เป็นระดับผู้นำขึ้นไป ถึงแม้เขาไม่ได้เป็นระดับใหญ่โตขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี เพราะว่าด้วยความที่ว่าราชาเหรียญเป็นคนที่วัตถุนิยม มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง และเป็นคนที่ ต้องพิสูจน์ให้เห็นกับตานะคะ จะพูดลอยๆเขาจะไม่เชื่อเด็ดขาด เป็นคนที่ดุแล้วก็จริงจังเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนที่ชิลเวลาที่แบบ อยู่นอกงานนะคะ ที่เขาเลิกงานหรือว่าเขาไม่ได้ทำงาน เขาก็เป็นคนที่ชิลๆสบายๆ ใจเย็นนิ่งนะคะ เป็นคนที่ชอบธรรมชาติ อยู่กับสัตว์ อยู่กับต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ สมถะชิลๆสบายๆ แต่ว่าเวลาอยู่กับงานก็ขึงขังจริงจังนะคะ สู้แล้วก็ลุย มีอะไรที่ต้องคิดเยอะแยะมากมาย วางแผนจัดการนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ จัดการอะไรได้ดีนะคะ ตัดสินใจอะไรได้ดี แล้วก็ลุยทุกอย่างไม่กลัวอะไรเลยนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะคือการ เหมือนกับว่าเขาอยากเดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์กับคุณเป็นรูปธรรมจริงๆ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ มั่นคงอยู่กันเป็นคู่ชีวิตจริงๆนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย อยากเข้ามาเปิดใจค่ะ อยากให้ความสัมพันธ์เดินหน้าไปต่อได้ แม้มีอุปสรรคยังไง แม้ว่าจะต้องแบบใช้วิธีไหนจีบคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ดูเพียบพร้อม ดูสวย ดูชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้า ดูเหมือนกับว่า เป็นธาตุลมนะคะ เหมือนวุบไปวุบมา เก่งฉลาดพูดจาฉะฉานคล่องแคล่วว่องไว แต่เขาก็สไตล์นิ่งนะคะ เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่นิ่งเงียบมากๆเหลือเกิน ดูไม่หือไม่อืออะไร แต่ก็มีความมั่นคง คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคนนี้มาทำให้คุณใจเย็นขึ้น นิ่งขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีเหตุและผลขึ้น แรกๆคุณอาจจะไม่เข้าใจเขานะคะ อาจจะรู้สึกว่าทำให้คุณแบบกระวนกระวายสับสน เอ๊ะ เขาเป็นอะไร ทำไมเขาเงียบจังเลย เป็นคนที่คุณไม่เคยได้รู้สึกว่าสัมผัสกับผู้ชายคนแบบนี้มาก่อนนะคะ คนก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่ารวดเร็ว เข้าหาคุณแบบรวดเร็วแบบนี้ แต่คนคนนี้ ช้า นิ่ง คุณจะดูเขาไม่ออกเลยแหละว่าเขาจะไปยังไงอะไรยังไง แต่มีเหตุและผลไว้ เพราะเขาคนนี้จะแสดงออกที่การกระทำและคำพูด เพราะเขามองความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะคะ ระยะยาว และเป็นคนที่ไม่เอาความรู้สึกของตัวเองมาเล่นกับความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวเด็ดขาดเลย เพราะฉะนั้น ด้วยการกระทำระยะทางของเขาจะพิสูจน์ความสัมพันธ์ให้ของเขาให้คุณได้เห็นได้ นะคะ คนกล่องที่3นี่คือ ใครกำลังจะเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ